วัสดีครับ พี่ๆทุกท่านครับคาร์บูเรเตอร์นะฮะแบรนด์ Hier นะฮะแบรนด์ Hier เป็นคาร์บูเรเตอร์เครื่องตัดหญ้านะครับของรุ่น 260 260 นึกถึงอะไรฮะเครื่องพ่นยาสะพายหลังเครื่องตัดหญ้า 260 ถังน้ำมันอยู่ด้านบนนะครับจะใช้คาบูแบบลูกลอยแบบนี้นะครับ ตัวนี้ราคา ที่แบ่งปัน ในตอนนี้ก็คือ109 บาทนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ จาก 350 นะฮะ ทาง Hier ก็สนับสนุนมาเหลือ109 บาทนะครับมีในตะกร้าให้ท่านเลือกแล้วตัวนี้ยังใช้กับเครื่องตัดหญ้าญี่ปุ่น บางรุ่นได้อีกด้วยยกตัวอย่างเช่น ชินเนว่า S25 เคียวริสึ253 ถังบนนะครับที่ถังน้ำมันอยู่ด้านบนนะฮะคุณผู้ชมครับถังน้ำมันอยู่อย่างนี้นะฮะแล้วก็เป็นลูกลอยแบบนี้นะครับคุณภาพดีเลยครับสำหรับ Hier นะครับที่เราใช้มา กับลูกค้าหน้าร้านอยู่ประมาณ4 ปีแล้วนะครับก็ยังใช้ได้ดีเป็นปกติอยู่เลยนะครับ นี่ฮะ สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับมีในตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ109 บาทเท่านั้นเองครับมีจำนวนจำกัดนะฮะคุณผู้ชมครับ น่าจะไม่ถึง100 ลูกละตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับหาไว้สำรองหาไว้เป็นอะไหล่ก็จิ้มได้เลยครับสวัสดีครับ